วันนี้นะคะทุกคนขาอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยวกันวันนี้ตอนนี้อยู่ที่สนามบินละแต่ว่าเราเดินทางโดยรถคันนี้น่ารักมาก นี่ และนี่คือรถที่เราเดินทางมาตอนนี้จะไปเช็คอินกันก่อนคนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง สแกนไทยชนะก่อน สำหรับสมาชิกพิเศษ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงสนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะไปแม่ฮ่องสอนแต่ว่าโดยการที่เราลงเชียงใหม่แล้วก็ไปพักที่ปายหนึ่งคืนแล้วก็ขึ้นไปแม่ฮ่องสอนโดยการขับรถไปเราจะไม่ได้นั่งเครื่องไปแม่ฮ่องสอนโดยตรงเลยนะจ๊ะนี่แล้วก็ถึงแล้วกำลังเอารถเช่าเราเลือกเป็นรถคอสนะคะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอีก3 ปีข้างหน้าเพื่อนจะออกคอส และที่เพื่อนเลือกคันนี้เพราะว่าเพื่อนอยากมีซันรูฟ โอ้โห โอ้ยร้อนไปค่ะเดี๋ยวเราไปเดินทางกันขึ้นไปที่ปายในฝันนะคะไปค่ะ
เราไปกินข้าวก่อน
เย็นมาก โอ้เย็น
คืนนี้เจอกันอีดอก
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ปายในฝันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปเข้าห้องพักกันเดี๋ยวไปดูกันว่าห้องพักที่เราเลือกมานะมันจะเป็นยังไงค่ะแต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็ดูน่ารักอบอุ่น แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อกี้ที่นาเดียไปถ่ายก็จะเป็นแบบ ข้ามไปก็เป็นถนนคนเดินเลย ซึ่งตรงนี้นะก็จะอยู่ใจกลางเมืองมากมากเขาบอก ไปดูกัน ไอ้ที่ กระเจี๊ยบ
จริงเหรอ
น้ำกระเจี๊ยบคือมันจะเอามาจากตรงนี้แหละ ที่นี่ก็ จะอารมณ์แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เบาๆเขาบอกว่าตอนนี้บรรยากาศที่นี่ก็คือจะอุ่นขึ้นกว่าทุกๆปี ซึ่งหมายความว่าร้อนนั่นเอง <laughs> อาจจะร้อนๆหน่อยนะคะ อันนี้คือปายในฝันเดี๋ยวถ้าพาไปดูบรรยากาศตรงนู้นไป เดี๋ยวเราเช็คอินเข้าห้องแล้วก็ไปดูกันว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรทำตอนคืนก็จะมีถนนคนเดินอาจเดินไปหรือไม่เดินไปก็ได้แล้วแต่อารมณ์ไปค่ะ นี่
พี่แม่มีใด
รอบๆที่นี่ก็คือโดอบอุ่นแล้วก็โอเคที่สำคัญอ่ะมันมีแม่น้ำแบบนี้ทุกคน นี่ เป็นแม่น้ำลำธารที่ติดอยู่กับ โรงแรมของเขาเลยนะคะ ก็จะมีโซนอยู่ตรงนี้ด้วยที่เป็นแบบกระโจมกระโจมกระโจมอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้แล้วสะพานนั้นน่ะก็จะสามารถข้ามไปเดินเข้าไปก็จะทำให้ไปที่ถนนคนเดินได้เลยคือสะดวกสบายมากที่นี่ก็จะมีหลายอันเป็นกระโจมมีบังกะโลมีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีผู้ชาย
ที่นี่น่าอยู่นะ ที่นี่น่าอยู่นะ
<laughs> ก็มีบ้านฝั่งนู้นไม่รู้อะไรแล้วก็คือติดแม่น้ำแบบนี้คือดีติดแม่น้ำแบบนี้คือดีมากแต่เมื่อกี้พี่ที่โรงแรมบอกว่าอากาศที่นี่ก็จะอุ่นขึ้นทุกๆปีอุ่นขึ้นกว่าทุกปีนะคะแสดงว่าก็คือไม่หนาวปีนี้ไม่หนาวนี่อันนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นแบบนี้
ติดอะไรบัตรอะไร
เป็นบังกะโลแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระโจมแบบนี้นี้นี่ที่เขาเลือกแล้วตอนเย็นก็สามารถมานั่งเล่นดูบรรยากาศของแม่น้ำตรงนี้ได้ เลิศเดี๋ยวพาไปดูตรง นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องพัดลม เป็นแบบนี้ นี่คือห้องพัดลม เป็นกระจกนี้ ถ้าแบบอากาศหนาวๆก็คือก็โอเคอะแต่ว่าถ้าร้อนก็คือน่าจะร้อนอยู่อะ ที่ทานอาหารของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตื่นเช้ามาทานอาหารกับ บรรยากาศแบบนี้จ้ะ โอเค ก็โอเคแหละ เดี๋ยวเราไปขนสัมภาระของเราขึ้นห้องก่อนนะคะ แล้วก็เย็นนี้จะพาไปไหน เดี๋ยวไปดูกันจ้า ก่อนที่จะไป
เราลากกระเป๋าไปตรงนี้ก็ได้
แม่ฮ่องสอ น
ลากไปตรงนี้ ไหนว่าอะไรอ่ะ
พาเพื่อนขึ้นมาที่ไหนก่อน <laughs> เดินขึ้นแทบไม่รอด
กองแรง เขาบอกว่า
กองแลนนะคะ เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ ตกไปแล้วค่ะ ยังไงดีคะ แล้วเพื่อนก็ เหนื่อยมาก บอกเลยว่าต้องกลับไปออกกำลังกายแล้ว จริงๆ ตอนนี้นะคะทุกคน เราอยู่กันที่กองแลนซึ่ง พระอาทิตย์อยู่ไหน ไม่มี พระอาทิตย์ตกแล้ว
ตกไปแล้วเนาะ
มันตกไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ขึ้นมาไม่ทันจ้ะ
ต้องเว้นช่วงให้เพื่อนยืดตัวก่อนลืม
ช่วงเวลาแห่งการถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นแบบนี้ มืดแค่ไหนเขาก็สามารถค่ะ
เห็นหน้าบ้างไหมอ่ะ หันหน้ามาบ้างไหมอ่ะ
และรูปก็ไปดูใน IG นะคะ ก็จะงดงามมากค่ะคุณ ตอนนี้นะคะ จากโรงแรมของเราเดินมาประมาณ 6 นาที ก็มาถึงถนนคนเดินเป็นที่เรียบร้อย นี่ สามีและภรรยาเดินด้วยกัน อันนี้คือถนนคนเดินของปาย
นี่มาเปิดตลาดขาย
มาเปิดตลาด
มาเปิดตลาดว่าดูว่าจะขายถั่วตรงไหนได้บ้าง
ไม่อยากกินเคบับ
สำหรับที่กด
ตอนนี้สิ่งที่เราจะกินก็คือเคบับ
สั่งไว้ได้ไหม เอาอันหนึ่ง เท่าไหร่จ่ายไหม100
เมี่ยงคำ ไข่ปาล์มไข่ปาล์ม
เขาบอกว่ามานี้ต้องกินอันนี้
เหรอ
ใช่ กล้วยปิ้ง ไข่บาม
ไม่ใช่ ไข่ปาล์ม
ไข่บาม
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์ม
อ่ะ
อันนี้นะคะคือไข่ปาล์มที่เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องกิน เราก็ไม่รู้ว่ามันคือไข่อะไร แต่ว่าก็จะลองกินเหมือนไข่ปิ้งใบตองนั่นแหละ ใส่ฮอทดอกด้วย ร้อนนะเนี่ย
อืม อืม
อร่อย
อร่อยไหม ไม่หรอ
อร่อยมาก ชิมไข่ปาล์มไปแล้ว
ไข่ปลามึง
ไข่ปาล์มไปแล้วแล้วก็เมี่ยงคำ ดี
อร่อย
อร่อยไหมพี่เว
อร่อย
เมื่อกี้กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อ่ะป้อนสามีสิ แฟนทิป ทำท่า
มัน
ว้าขอบคุณค่ะ
ไปไหนอะ
อร่อยอยู่นะ ไม่แย่
ไม่นะ
ไปกิน
ไม่อยากกินอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวตลกอีก
ไม่เร็วๆไม่ต้องเหลือกอย่าทำตาเหลือกก็พอ
วิธีการกินเคบับที่ถูกต้อง <laughs> ตอแหลจังเลยค่ะคุณ เป็นไงคะ อุ้ยมีชีสด้วยอ่ะ
หัวหอม
นี่นะคะวิธีการอบก็คือแบบนี้เขาก็จะอบใส่โอ่งไว้แบบ โอ้ เป็นไงคะ
เคบับไก่ไม่กินค่ะ
ไม่กินไก่อยากกินหมูว่างั้น
อืม
ไปลองสิ
ลองนะ
มา
ไม่เบิ้ลลองอันนี้ซี่โครงอันนี้สามชั้นอ่ะ สามชั้น
เมื่อกี้ไส้ไม่ทันใช่ไหม
ไส้สั่งไว้แล้ว
ไส้สั่ง
อืม
เหนียว
<laughs>
ว่าอร่อยอร่อยมึงอร่อย
มึงอยากโดนสับไหม
อืมอร่อย
ร้านเขาอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะ
ฉันเหรอ อ้าวไม่เห็นร้อนเลย
เออมันไม่ร้อนมันวางข้างนอก
อร่อยค่ะ ดีค่ะหมูอบโอ่งขนมคนเดินน่าน